ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบาวมีแล้วก็อีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ เอา เขาไปยังหรอ พ่อใหญ่มันเขาไปได้อยู่สมบ่ อ่ะ มา บักโม่เจ้าแรกพี่น้อง เฮาสิหาเบิ่งสิ่งของ เฮาสิหาเบิ่งของสวยๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อ กับตลาดคลองถมทรายมูลพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่คลองถมสิ กับตลาดนัด เขาเอิ้นตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดทรายมูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอำเภอพี่น้อง เฮาพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันแล้ว บ่ต้องสวน เที่ยวนี้มากันแบบ เที่ยวนี้มากันแบบเต็มๆ จุกๆ สองข้างทางกันไปเลยพี่น้องผม โอ้ โม่ โม่ปั่น ปั่นกันแน่นอน นี่ปะ ฮะ อันนี้เขาเรียกอะไร ไดฟุกุ มันเป็นอิหยังวะ ซื้อกินมึงดูหน่อย ข้างในมีไส้ป่ะ โอ้ มัด 20 บาท
เยอะ ปลาเอาแนวนักไว้
เอาแบบไหน ไม่รู้ เอาแบบไหนสิลองกินเบิ่งพี่น้องนี่ มันบ่น่าสิแม่นภาษาไทยดอก บ่าวมีว่า
เอาสตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่ เอาสีนี่เหรอ นี่ สีนี่
เอาบ่
นมสด เอาใส่ มันมีใส่บ่ครับ
ครับ ใส่ตามป้ายเลยครับ
ใส่นูเทลล่าคือหยังครับ
เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ใส่ถั่วแดงนี่ครับ มีบ่ บ่มีบ่
ถั่วแดงเบิดนะครับ
ทุเรียน ช็อกโกแลต ชาเขียว นมสด
อ่ะ เอา พอสิกินหยังอะ สีฟ้าๆ บลูเบอร์รี่บ่
ครับ
บลูเบอร์รี่หนึ่ง
อันนี้
ตัวนี้จะลูกละ 20 บาท
เอานี่
ช็อกโกแลตเหรอ
เออ อ่ะ โอเค ไป สี่อัน
เป็นตาอันแขนเธอเฮ้ย ไปซื้อน้ำก่อนเด้อ บ่กล้ากินนี่นี่
เออ ก็ต้องไปซื้อน้ำก็แล้วแต่เจ้า ต้องลองพี่น้อง อีหยังกะตั๋วบ่าวมีบ่ได้ คันบ่กินบ่ฮู้ได้เนาะ เฮาต้องลอง คันมันแซ่บ เฮาก็สิได้ มันแก้วตะเภา 20 บาทพี่น้องเอ้ย มาลาบ่นี่ โอ้ มาลาพี่น้องผม แก้วหอมมาก ตำแหลกคือเก่าครับ เอ้า ของได้
สวัสดีครับ
มาได้จักมื้อแล้ว สวัสดีค่ะ เมื่อคืนบ่ เทศกาลตะเก่า คันเฮาเฮ็ดงานบริการนั่นคือลาได้เหรอ
คุณอาหารไปทางคุณเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม บู๊ย สอบเท่าไหร่ครับ สอบเท่าไหร่นี่ โอ้ย โคตรคุ้มพี่น้อง ใส่ขอเบิ่งครกแล้วก่อนนะ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
พูดเหรอ ครับ
ตำปูไก่ตำกุ้ง
คือเขาไปนอนได้นะครกลาวอ่ะ อันนี้เป็นพริกสดผสมพริกแห้งเนาะครับแม่ค้าเนาะ
จ้า
สูตรของทางร้าน สูตรของทางร้าน
สูตรเดา
ร้าน คือชื่อร้านเขาว่ามีแม่นบ่นี่ ยืนท่ากันเป็นแถวเลยพี่น้อง ชื่อร้านว่าครกใหญ่ วัตถุดิบเราโคตรเด็ดอ่ะ เบิ่งติล่ะ ใหญ่สู่แนวอีกแล้ว น้องปอยใหญ่ทุกอย่าง น้องปายใหญ่ทุกอย่าง <laughs> อุ้ย มีวัตถุดิบเพิ่นหลายพี่น้อง ส่วนประกอบเพิ่น อ่ะ เบิ่ง ปฏิว่าบ้าวมีเว้าโพด เบิ่งเอาติล่ะ ลูกค้าท่ากันเป็นแถวเลย อันนี้บ่แม่นเอามาโชว์แม่นบ่ครับ ตำได้จริง
แม่น
ตำได้จริงเด้อพี่น้อง นี่เป็นด้ามจับพร้อม จับพอดี
ให้ลูบก่อน
อ่ะ ให้ลูบก่อนพร้อม แก้ว เอา เดี๋ยวเขาจะวนกลับมาพี่น้องผม นี่แหละต้องเจอกันทุกวันพฤหัสยามมื้อเช้าเด้อ หน้าทรายมูลวิทยาน่ะ เต็มไปเบิดพี่น้องผม อุ้ย แคบหมูไหม ป๊าด เป็นตากินแต่แคบหมู ข่อยว่าแล้วอีสานบ้านไข่หนุ่ยบ่มีพลาด แคบหมู ครับ ขาประจำแคบหมูใส่ร่องบ่ ซิมเบิ่งแม่นบ่ครับ ซิมกับซิม ปากตัวครับ ตรงนี้ก็ตำบักหุ่งร้านนั่น มันอยู่ตรงข้ามกันพอดีอ่ะ
ซื้อตำบักหุ่งแคบหมู กรอบปะ
เออ กรอบดี บักพริก เอาแม่ 20 บาท เอาปะ บ่เอา
อยากได้เด้อค่ะ 10 บาท 20 บาทจ้า
กินกับลาบหมูอะ กินกับนั่นนี่
บาท 20 บาท 5 บาทก็มีนะจ๊ะ หัวละ
เนี่ย แบกดินแบบนี้ขายดีพี่น้อง เพราะละเบิ่งราคาเอาอะ มันกับโคตรถูกอะ
10 จ้า
อิหยังบุญ เนี่ย เขียดเคิดมีเบิด โอ้ หมู ขายถูกมาก ขายถูกมากๆ พี่น้องผม คุณศูนย์สินค้าราคามือสอง ทางลุ่มบุญแฮงหลายพี่น้อง ใช้เวลาย่างอะ แบบชั่วโมงหนึ่งจักสิแล้วบ่แล้ว คนคือลุ่มแท้พี่น้อง ลุ่มหยัง ฮะ บักขามต้นนี้ล้วนบ่พี่น้อง <laughs> บักขามต้นนี้ล้วนบ่ เขาเจ้ามาคือลุ่มคักแท้บาดนี่ โอ้ บักขามหวาน แต่ละร้านบ่ธรรมดา สุดจัดพี่น้องผมโอ้ตำกล้วย ฮะ ไปกินตำร้านนั่นติล่ะเอาคือจะเอาอยากได้ตำกล้วย ไปร้านนั้นเบิ่งเที่ยเจ้าอยาก บ่ บ่น่าจะมี เอาเลยครับ กลางๆตำกล้วยพี่น้องผม น้ำลายเหี่ยแบบแค่เฮาเจอวัตถุดิบแบบนี้
บักเขียอันบักอันนี้เป็นตาแซ่บ
นี่ บักเดีย บักเดียบักย่อ กล้วย บักเขีย บักย่ม
เฟือง
บักเฟี้ยง มันไปร่วมกันอยู่ในโคกแล้วพี่น้อง มันไปร่วมกันอยู่ในโคกแล้ว
วงเล็บปลาแดกหอมๆนั่นนี่ มีปลาแดกสูตรเด็ดของแม่เราเอง
ต้องมีกำลังภายในหลายเด้อพี่น้องตำกล้วยนี่ว่ามีบอกเลยแม่ค้ากล้ามขึ้นน่ะ อ่ะไปทางพี่ ทางพี่โอ้มาพ้อพ่อค้าคือเก่า โอ้สวยพี่น้องผม
โหมันมาได้แอวเด้
สวยงามพี่น้องผม จัด เอาเอ๊ะสาวนักเรียนไปไสเบิดเขาเข้าห้องเบิดบ่พี่น้อง น้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้าห้องเบิดบ่ ย่างคราวเดียวห้อมสิพอ10 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้น้องๆนักเรียนเข้าห้องเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ดักแด้ ธรรมดาบ่พี่น้องว่า เป็นตลาดที่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้องผม ที่ใหญ่ที่สุดแล้วใน อำเภอทรายมูล สองข้างทางบ่รวมทางลุ่ม คันทางลุ่มนี่ ย่างบ่หวาดบ่ไหวล่ะไป หน้ากากหมู ขนมครก แฟชอกแฟชั่นแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะคือถามว่า มันน่าย่างบ่มันน่าย่างอยู่แล้วพี่น้องมันน่าย่างอยู่แล้วเนาะครับเนาะ หมู่เนี่ยของอยากของกินเดี๋ยวเฮาจังสิโง่ลงไปพุ่น
เนื้อเหนียวนุ่ม
สุดจัดปลาลัดบอก
ชื่นใจมาแล้วครับ
อือหือ อือหือ
กล้วยมาแล้วครับ
นี่อันนี้ก็ที่เด็ดเด็กน้อยคันยามมื้อเช้าเด็กน้อยนักเรียนเขาสิรุมกันเลยพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆอ้าย โอ้ยมันคือพ่อไม่เงี้ยนั่นมาหาจังซี่คือบ่มาพอ199 <laughs> สวยงาม ซื้อไปฝากแม่ใหญ่นั่น ถือว่าบ่าวมีบรรลุภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะครับเนาะ กับคำสัญญาที่ว่าสิให้เสี่ยเพิ่น ถือว่าเฮาได้ไปแล้ว ก็ถือว่าเฮาต่อไปนี้บ่ไปรับปากผู้ใดมั่วๆ แล้วบาดพี่น้อง ลางเทื่อเฮาหาบ่ได้ มันก็กลายเป็นว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ตามคำเว้าของเฮานั่นนะ ย่างปลาหมึกกุ้งสดๆ ใหม่ๆ อ่ะพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีจังสิพาย่างลงมาอีกฝั่งหนึ่งซะ ถ่ายใส่กล้องหลายมันรู้สึกว่ามันเมื่อย มันเมื่อยมือ แล้วก็รู้สึกว่าอีหยังบุนี่ โอ้ ผัดไทยพี่น้อง ผัดไทย ผัดไทย ไก่เป็นโตหมุนน่ะ ไก่เป็นโตหมุนน่ะพี่น้อง อื้อหือ เป็นตาแซ่บแฮงว่ะ สิกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แม่น ขาประจำเพิ่นคือกันครับ รู้สึกว่าแซ่บดี โอ้ อีหยังบาดพี่น้อง คนคือหลายแท้ คือหุ่มแท้ เอ๊ะ แปลกๆ เด้ คันร้าน ถ้าคือร้านเขาหุ่มเขาห่อเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องแซ่บอะ คันซั่นเขาเจ้าสิบ่รอคิวหลายขนาดนี้เด้ เบิ่งเอา ครับ ดีครับ ส้มงัวของคุณแม่ ลาบงัวก็มาเหมือนเดิมคือเก่า อยู่หม่องเก่าพร้อมเนาะคุณแม่เนาะ ซี้นงัวอยู่หม่องเก่าพร้อม เดี๋ยวบ่าวมีจังสิพาย่างโง่คืนมาเนาะครับเนาะ คนลุ่ม คันคนลุ่มเฮาต้องเข้าไปลุ่มนำ มันจังสิฮู้ หอยแครง โอ้ เพิ่นลุ่มหอย เพิ่นลุ่มหอย ส่วนตัวบ่าวมีกับมาติดใจนี่ล่ะ ปลาไปเลี้ยงนี่ เลี้ยงจังได๋ บ่มีสถานที่ของบ่าวมี ถ้ามีสถานที่สิไคอยู่พี่น้อง เลี้ยงมันตัวใหญ่ไว พวกหมู่นี้ เอา คั้นกันเห็นๆ น่ะ น้ำอ้อยหาไสได้พี่น้อง ไป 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 โอ้ย โซนเสื้อผ้า เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิคืนบ่ โอ้ ตัวนี้สะดุดตาว่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวมีมันผู้น้อยโพด เบียร์แดดเหรอ อุ้ย งามพี่น้อง ตัวนี้งาม คันไซส์ใหญ่กว่านี้บ่าวมีเอาแล้วนี่ นี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่านี้บ่าวมีเอาแล้ว รู้สึกว่างาม สะดุดตามากๆ พี่น้อง ไป สุดทางนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้านั่นล่ะครับพี่น้องผม ครับ เราก็มาอยู่ฝั่งนี้ซะ เดี๋ยวต้องหาเลือกก่อนว่ะ มาแล้วพี่น้อง บินมาจากนอร์เวย์เลย
ครับ
ครับผม ขายโคตรดีจุกๆ ของมาลงใหม่ๆ เลยเนาะครับเนาะ
ครับ ทอดกินกับตำบักแตง ตำบักถั่วก็ดี แซ่บข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ
ครับ
7 โมงเช้า
ครับ
ดึงหูบ่ออกครับ
ดึงหูบ่ออก หกตัว 100 ปานได้ฟรีนั่นแหล้วพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวให้ขนาดนี้ได้ แต่ว่าเป้งๆ เนาะครับเนาะ
ครับ เป้งๆ เลย เป้งๆ ทอดตำบักถั่ว
พี่น้อง
ซื้อร้านว่าไงครับ ซื้อร้านอ่ะ
เป็นลิสซิ่ง
<laughs>
ขายรถพร้อมครับ
โอ้ ชื่นชมร้านเราพี่น้อง ชื่นชมครับ ตากให้เห็นพร้อม
สัมผัสได้ ลูบได้ บายได้
สัมผัสได้ ลูบได้ บายได้ อีกต่างหาก
ครับ
ครับผม
ครับ
จ้า
ไปกันต่อ โอ้ย ตั๊กแตนไปใจเก็บจังได๋ ไปเอามาแต่จังได๋พี่น้อง
เลี้ยงบ่จ้า
โอ้ เลี้ยงได้บ่เด้
จ้า ตั๊กแตนเลี้ยงได้
ตะลำซ้อนพี่น้อง ทอดกับแกล้มหน้าหนาวๆ แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ หนาวๆ แนวนี้ ข้าวฮ้อนๆ แล้วก็บักสองซาว หรือว่าน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ พี่น้องผม มันต้องแซ่บแน่นอน แซนด์วิชทอดพี่น้อง โรตีสายไหมพี่น้อง อ่าฮะ อ่าฮะ อือหือ อือหือ ถามได้ถามไปแต่ไม่มีใครตอบ ร้านนี้เป็นตาแซ่บพี่น้อง คนหุ่มเลยนี่ คนหุ่ม คนหุ่ม ลูกชิ้นคนหุ่ม ร้านไหนที่คนหุ่ม เฮาบ่พลาดที่สิเข้าไปติดไปตาม เข้าไปถาม เข้าไปไถ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิลงไส เฮาสิลงพุ้นบ่ ลงพุ้นก็จักสิสอดไสพี่น้อง มันหลายอีหลีนี่ เอ้ย ของหวาน ว้าว ว้าว สุดจัดบ่พี่น้องว่า อื้อหือ เห็นว่าย่างสองฝั่งนี่ย่างจังใดก็บ่สุดพี่น้องเอ้ย ย่างจังใดก็บ่สุด อือหือ
กินโลดแน่ บ่เป็นหยัง
น้ำอ้อย น้ำอ้อย
ติดตามอยู่เด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ของแท้เด้ล่ะพี่น้อง คือพอตอนเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยแม่ใหญ่ลาวสิซื้อมาไว้นะ เขาไปหาขายอยู่นำหมู่บ้าน บ้านเฮาก็เอามากินกับข้าว แม่นครับ สุดยอด สุดยอดอีหลีคันเป็นลักษณะแนว
ขอถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายกล่องสุ่มลูกไหม เอากล่องสุ่มให้ลุงดู
กล่องแก้ว ไป บ่าวมีพาลงพีเลยบาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เอ๊ะ สาวเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นพากันไปไอ้นี่เบิดพี่น้อง เข้าห้องเข้าเก้อเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
กล้วยมาแล้วครับ
พุ่นร้านขายปลาแดกขายดีดี โคตรหอมเลยปลาแดก กินปลาแดกโคตรหอมเลย มา ไปทางลุ่มต่อพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาสิไปหาน้องสุทธิชัยเนาะ บ่าวสุทธิชัย เจ้าของร้านเสื้อผ้ามือสองที่ยิ่งใหญ่พี่น้องผม ที่สุดในย่านนี้แล้วเนาะครับเนาะ โซนทางล่างนี่เป็นเสื้อผ้า เป็นแฟชั่นนะพี่น้องผม เป็นแฟชั่น ครับ สวัสดีครับ ครับ อ่ะ มาจังซี่ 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 ว้าว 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 เดี๋ยวไปไสล่ะ คุณสุทธิชัยเฮาอยู่ร้านใดบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาต้องนำไป อือฮึ อือฮึ อุ้ย ของใช้ของสอยพี่น้อง มันไม่ใช่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ คู่ละ 10 คู่ละ 10 ก็ได้เนาะ เอ้ย คุณแม่เบิ่งหมอน ปลอกหมอน นี่แหละครับของทรายมูล อำเภอทรายมูล หน้าโรงเรียนทรายมูลวิทยาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกวันพฤหัสมาเจอกันให้ได้พี่น้องผม สวัสดีครับ เสื้อผ้ามือสองที่ขายดีที่สุดในย่านนี้ บ่าวมีบอกแล้ว ลูกค้าเราบ่ขาดสายเด้ เราสายบุญนำ สายค้าขายนำพี่น้อง เสื้อผ้าเพิ่นคุณภาพดีนั่นล่ะก็ได้ อาทิตย์ว่าหันจัดไปสองตัว อาทิตย์นี้คงจะต้องจัดไปอีกจักสองตัวพี่น้องผม โอ้ย เสื้อมางาม ขอดูหน่อย ว้าว ว้าว งามพี่น้อง งามงาม เป็นงานคุณภาพเลยนี่ คันเบิ่งจังหนึ่งซ้ำมือหนึ่งพุ้นเด้ เสื้อผ้าลาว ทุกวันพฤหัสยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ คุณสุทธิชัยพี่น้อง แอปแดงไว้ที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองอะ หน้าโรงเรียนทรายมูลวิทยา ลาวสิมาทุกวันพฤหัส คันวันธรรมดาลาวก็ไปคำเขื่อนแก้วแหน่ มหาแหน่ บ้านตาดทองแหน่ เป็นไงครับ คุณสุทธิชัย สบายดี ครับ สวัสดีครับ ขายดิบขายดี มีลูกค้าเข้าประจำ บ่ธรรมดา อ่ะ เฮาไปเดินให้ทั่วก่อน จั่งมาหาเพิ่น เฮาไปเดินให้ทั่วก่อน จั่งมาหาเพิ่นพี่น้อง มันกว้างมันใหญ่เหลือเกิน คันย่างบ่ทั่วบ่แล้วเด้นี่ ย่างบ่ทั่วบ่แล้ว เฮ้ย ขึ้นไสแล้วพี่น้องบาดนี่ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาอะ แต่ละล็อกพี่น้อง บ่ธรรมดา เสื้อผ้าหน้าแพร อันนี้ทางล่างเป็นพวกแฟชั่น เป็นเสื้อเป็นผ้า เป็นของใช้เบ็ดเตล็ด เครื่องประดับตัวตนพี่น้อง โส่งวอร์ม โส่งยีน หน้าหนาว โอ้ พี่น้อง ตัวละ 100 ได้อย่างโก้เลย โซนต้นไม้ โซนเสื้อผ้ามือสอง อุ้ย แจ๋วแท้ ว้าว เสื้อผ้ามือสองขายดีเลยนี่ คันเพิ่นเอา ใส่ 38 คันแม่น 32 บ่าวมีเอาแล้ว บ่าวมีมักส่งสไตล์นี้ เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามมื้อนี้เอาพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกวันพฤหัสยามมื้อเช้าหน้าโรงเรียนทรายมูลวิทยาในตัวอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ